เขาแล้วเขาแล้ว
อ้าวครับพอแล้วโหลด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 
เฮ้ยเขาเขาบอกว่าไมซันผมขอมีดได้ไหมครับ ชนะพี่พี่ชี้บอกเลยชนะชนะฟีดได้เอาไป ไอ้เหี้ยพูด คิวผมเฮ้ยคิวผมไม่ลงมันง่ายเกิน พี่ชี้ พี่ชี้ง่ายเกิน
มึงดูลองรอดูสกอร์ไมซันเลย
ไอ้เหี้ยไมซันตายไอ้เหี้ยแคปแคปรอเลยกูแคปรอเลยสัตว์
อ่ะเสากลางแล้วเสากลางแล้วไปไปดิวะ
คือใครคือใครไม่รู้ก็คือหัวกิวหัวกิวบาวนี่เขาจีบน้องพี่ชินะครับ
น้องไมซันอ่ะไปยืนรับรับรับตีนรับตีนถ้ารับถ้ารับได้ก็
จีบ จีบน้อง จีบน้องไมซัน เออรับได้
เออ
สู้น้องนับสองเอาเฮียช่วยกันนับแล้วเอา ช่วยกันนับแล้วช่วยกันนับแล้ว รันบัฟนะรันบัฟรันบัฟรันบัฟ โอเคหนึ่งเดี๋ยวเราบวกนะครับเดี๋ยวเราบวกนะ
ศูนย์ศูนย์
ไอ้เฮียศูนย์ศูนย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องบวกต้องบวกอ่ะมาขยับมาขยับมา
บอกแล้วบอกแล้ว
เฮ้ยฟังผมนะเฟดเฟดไมซันนะโอเคมานิ่งมานิ่งลงบันไดมานิ่งลงบันไดมานิ่ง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 เลยนิ่งโซนนิ่งโซนอย่าเดินไป
ที่อยู่ไหนวะ หยุดหยุดหยุด
อย่าเดินไปนิ่งลงนิ่งลงบันไดเอาไมซันไป พี่ชี้ไปพี่ชี้ไป
ไปพี่เออนั่นแหละนั่นแหละยืนตรงกลาง
พี่ชี้ไปพี่ชี้ไป
เฮียเข้าไปนั่นน่ะเข้าไปกลางดงเนี่ยมึงเห็นมั้ยน่ะเมทัลแชนในดงเนี่ยไอ้เฮีย
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปไมซันเข้าไปแล้วเตะหน่อยเตะหน่อยปั๊มสู้อยู่ไปไมซัน ไมซันปั๊มสู้อยู่
เมทัลแชนอยู่ในดงเนี่ย
เอาเฟดแล้วเฟดแล้วเอาไป
เร็ว เออเข้าไปไมซันก็เข้ามาเข้ามาเดินมา
เออเอาเข้าไปเข้าไปพี่เข้าไปพี่เออเข้าไป
เฮียเออได้ด้วยเอาเออ
เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเอ้ยเหี้ยหลักล่วงหลักเอาล่วง ไอ้เหี้ยเออไมซันเข้ามา เอออดีไอ้เหี้ยดีออกมาลอกนอกเขตเดี๋ยว มากลับมา
เรียบร้อยโดนปรับแพ้แล้ว
โอ้ยเหี้ยโดนแบบแพ้แล้วตัดเอ้ย
ดีออกูวิ่งกลับมาเห็นเลยเฮียใครมีคลิปเนี่ยช็อตเนี้ยดีออเนี่ย
เตะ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 โอ้ยเย้ยอ่ะ
ตามค่ายัน safe zone
อ่ะ แหม พี่ชี้หน้าโลกโทษโทษลืมกดยาเฮียกูปั๊มกูกดดูเลือดอยู่ปั๊มรัวเลยสัตว์
มึงไปได้แชร์รัวๆเลย
กูกูเห็นปั๊มรัวเลย
กูล็อกหัวอยู่กูเห็น
รอ
แตนแตน
อืม
อันนี้เขาต้องนับไม่ใช่เหรอ
เขานับอยู่ไง
อ๋อนับอยู่
ไทยด้วยเหี้ย
ประเทศไทย
เยี่ยพิมพ์ไทยด้วย
คนไทย
อันนี้กูตีนชี้แล้วกูว่า
อืม นี่คือกวนตีนนะ ขอยืมแลนได้ไหมครับมีผืนเดียวขอนับหนึ่งนะครับนับหนึ่งนะ รันบัฟนะโอเครันบัฟมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
บอกแล้วบอกแล้ว
ชาร์จมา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  ชาร์จมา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 ลบแลนเลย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  โอเคเตะหมดเตะหมดสัตว์เตะหมด เตะเร็วเตะเร็วเตะเร็ว เตะเร็วเตะเร็ว เออเฮ้ยลมเยอะว่ะเราลมเยอะว่ะ
เออมีใบไม้ขึ้นนะเว้ยเราอ่ะ
เตะ เตะเร็วเยี่ยผมตายด้วย
เสียนะเสียแผลนะ
เสียสัตว์
เสียแผลนะ
โอเคเลย เฮ้ยเดียโดนสะท้อนเนี่ย
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เตะเตะหมดเตะหมดเตะหมด ที่เสียแพ้สัตว์ไอ้สัตว์ เฮ้ยเขาได้ค่าเยอะอยู่นะรอบเนี้ย